คำเตือน คลิปนี้มีการ spoil เนื้อหาของซีรีส์ Skibidi Toilet Multiverse EP ที่ 23 จากช่อง DOM_Studio นะครับ รบกวนคุณผู้ชมไปดูต้นฉบับกันก่อนแล้วจากนั้นค่อยกลับมาดูคลิปนี้นะ งานเข้าแล้วครับคุณผู้ชมสำหรับเหล่าพันธมิตรจากแผนการสุดชั่วร้ายของอาเจ๊มันม่วง 2-3 EP ก่อนหน้านี้นะที่อาเจ๊แกเนี่ยได้แฮกอุปกรณ์สื่อสารของเหล่าพันธมิตรนะครับจากนั้นก็ส่งภารกิจปลอมๆเพื่อทดสอบประสิทธิภาพในการแฮกนะซึ่งจาก EP ที่แล้วเนี่ยดูเหมือนว่าแผนการของอาเจ๊มันม่วงจะประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับดังนั้นเนี่ยใน EP นี้อาเจ๊มันม่วงจึงเริ่มแผนการตัดแขนตัดขาเหล่าพันธมิตรโดยกลุ่มส้วมแฮกเกอร์ของอาเจ๊แกนะครับแต่นอกจากนั้นนะครับใน EP นี้ก็ยังมี Easter egg เล็กๆ น้อยๆ ให้เราได้เฟ้นหากันนะครับ และหากพร้อมกันแล้วเนี่ย ในวันนี้ผม guywalker อยากจะพาคุณผู้ชมไปดูซิว่าในซีรีส์ Skibidi Toilet Multiverse EP ที่ 23 จากช่อง DOM_Studio เนี่ยเราได้อะไรกันมาบ้างครับ และก่อนรับชมเนี่ยก็รบกวนคุณผู้ชมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปครับ เปิด EP มาเนี่ย เราจะได้เห็นข้อความบนแท็บเล็ตเป็นฉากแรกอีกแล้วนะครับ ซึ่งข้อความนั้นก็เขียนเอาไว้ว่า All Titan Defense Clock Base Skibidi Toilets are going to attack with all might นะครับ แปลเป็นไทยได้ว่าให้ไททันทุกตนเนี่ย กลับมายังฐานทัพของเหล่าคล็อกแมนเพราะว่าแก๊งคนหัวส้วมกำลังจะบุกมาที่นี่อะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งนี่นะครับก็เป็นข้อความเรียกรวมกำลังพล โดยเฉพาะเหล่าไททันทั้งหมดเลยนะแล้วจากนั้นเนี่ยคนที่มาเร็วที่สุดนะครับหน้าฐานทัพของเหล่าคล็อกแมนก็คือพี่ไททันคาเมราแมนนะที่มายืนรอก่อนคนแรกแล้วนะครับส่วนคนที่2เนี่ยก็คือพี่ไททันสปีกเกอร์แมนนะครับที่ณตอนนี้เนี่ยได้กลับไปอัปเกรดตัวเองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ EP ก่อนหน้านี้ยังอัปเกรดไม่เสร็จนะแต่ก็ไปร่วมภารกิจนะครับต่อให้จะเป็นภารกิจปลอมๆก็เถอะแต่ถึงงานนะครับการอัปเกรดมาในครั้งนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรแปลกใหม่เลยนะชุดเกราะเนี่ยยังเป็นเวอร์ชั่นเดิมนะครับกับใน EP ที่ 17 และแน่นอนเลยว่าคนที่มาสายที่สุดนะครับก็คือพี่ไททันดริลแมนนั่นเอง แล้วหลังจากที่ไททันทั้ง 3 มากันครบแล้วเนี่ยเพลงนี้ก็ลอยขึ้นมาทันที
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ใช่แล้วครับจากข้อความก่อนหน้านี้ที่บอกว่าแก๊งคนโหส้วมเนี่ยกำลังจะบุกโจมตีที่นี่ด้วยทุกอย่างที่มันมีแต่พอไททันมาถึงแล้วเนี่ยกลับไม่เจออะไรเลยนะครับเจอแต่ความว่างเปล่านะงงสิครับทีนี้ไม่มีศัตรูแม้แต่ตัวเดียวแล้วพวกเรามาทำอะไรกันที่นี่แล้วจากนั้นเนี่ยภาพก็ตัดไปที่ห้องแห่งหนึ่งซึ่งที่นี่เนี่ยอาจจะเป็นฐานทัพของเหล่าคนหัวส้วมนะครับเพราะว่าเราจะได้เจอไอ้แก๊งคนหัวส้วมเนี่ยกำลังนั่งพิมพ์อะไรบางอย่างหน้าจอคอมนะซึ่งดูเหมือนแฮกเกอร์มากๆเลยและในฉากนี้เองเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมสนใจเป็นพิเศษนะครับก็คือกล่องพิซซ่าที่วางอยู่บนโต๊ะตรงขวามือเรานะครับหรือแท้จริงแล้วเนี่ยเหล่าคนหัวส้วมเขาสามารถกินพิซซ่าได้ด้วยนะครับเพราะว่าเท่าที่ผมจำความได้เนี่ยจากต้นฉบับอย่างคุณดาวฟักบูมนะครับใน EP ที่ 4 เหล่าคนหัวส้วมนั้นเขากินอึกันนะครับหรือหากไม่ใช่อึเนี่ยพวกมันก็จะกิน cameraman แบบเป็นๆนะครับและนอกจากนั้นเนี่ยสิ่งที่เหล่าคนหัวส้วมชอบกินมากที่สุดก็คือกระบอกปืนนั่นเอง หยอกหยอกหยอกอันนี้น่าจะถูกบังคับกินซะมากกว่านะครับและถึงแม้ว่าใน EP นี้เนี่ยจะไม่มีฉากที่เหล่าคนหัวส้วมเขากินพิซซ่าแต่ผมก็ชอบกินพิซซ่าที่สุดเลยนะครับแล้วฉากถัดไปเนี่ยเราก็จะได้เห็นหน้าของเหล่าคนหัวส้วมมือแฮกเกอร์เหล่านี้นะครับที่พวกเขานั้นใส่หน้ากากแปลกๆใช่แล้วครับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะหน้ากากอันนี้เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากบุคคลที่เคยมีอยู่จริงๆนะที่มีชื่อว่ากายฟอกนะครับซึ่งเป็นบุคคลที่เคยมีชื่อเสียงเป็นอย่างมากเลยนะในอดีตจนกระทั่งภายหลังเนี่ยเรื่องราวของคุณกายฟอกนี้ก็ได้รับความนิยมนะครับเกิดเป็นนิยายหรือว่าภาพยนตร์อย่าง V for Vendetta นะครับผมแล้วในหนังเรื่อง V for Vendetta เนี่ยตัวเอกที่เป็นนักปฏิวัติเพื่อความถูกต้องเขาก็ใช้หน้ากากอันนี้เป็นสัญลักษณ์ของเขานะครับจนในภายหลังเนี่ยหน้ากากอันนี้ก็ถูกนำมาใช้อีกครั้งหนึ่งโดยกลุ่ม Anonymous นะครับซึ่งเป็นกลุ่มแฮกเกอร์นักเคลื่อนไหวทางอินเทอร์เน็ตเว้ยโดยใช้หน้ากากอันนี้เนี่ยเพื่อปกปิดตัวตนของตัวเองกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มแฮกเกอร์ระดับโลกนะครับซึ่งผลงานเด่นของกลุ่มนี้เนี่ยก็คือการโจมตีบริษัท PayPal Visa Mastercard ในปี 2010 นะครับหรือการโจมตีบริษัทโซนี่ในปี 2011 และการเปิดเผยข้อมูลผู้ก่อการร้ายหลังการโจมตีในกรุงปารีสปี 2015 และณทุกวันนี้เนี่ยกลุ่มนี้นะครับก็ยังเคลื่อนไหวอยู่อย่างลับๆเอาละกลับมาที่เนื้อหาของเรากันต่อโดยที่แก๊งคนโถส้วมเหล่านี้เนี่ยเขาใส่หน้ากาก Anonymous นะครับอาจจะสื่อว่าคนโถส้วมพวกนี้เนี่ยก็คือมือแฮกเกอร์นั่นเองซึ่งมันเนี่ยก็ได้พิมพ์คำสั่งอะไรบางอย่างจากนั้นก็กด Enter ส่งคำสั่งนั้นไปนะครับแล้วฉากถัดไปเนี่ยภาพก็จะตัดไปที่ฐานทัพของเหล่าดริลแมนนะซึ่งสภาพเนี่ยก็ซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ฐานทัพของเหล่าดริลแมนนั้นถูกเหล่าคนโถส้วมเนี่ยบุกซะยับเลยนะครับและในฐานทัพเนี่ยเราก็จะได้เจอกับดริลแมนมากมายหลายคนที่ก็มีกิจกรรมที่แตกต่างกันออกไปนะครับโดยเฉพาะอาเจดริลวูเมนเนี่ยเนื้อหอมเป็นพิเศษเลยนะมีหนุ่มๆมาตามจีบด้วยนะครับแต่เจ๊แกก็ยิงสุดๆเลยไม่เอาไม่หล่ออะไรประมาณนี้แต่สิ่งที่ผมสนใจเป็นพิเศษในฉากนี้นะครับก็คืออาหารของเหล่าดริลแมนเว้ยที่พี่นั่นเกาะของเราเนี่ยกำลังจะเทน้ำมันลงขวดแล้วก็แจกจ่ายให้กับเหล่าดริลแมนนะซึ่ง oil หรือน้ำมันที่เหล่าดริลแมนกินเนี่ยก็ยังยืนยันไม่ได้ว่าเป็นแหล่งพลังงานหรือใช้ให้ร่างกายเคลื่อนไหวสะดวกเท่านั้นนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยภาพก็จะตัดไปที่พี่แฮนโดดริลแมนนะที่กำลังนั่งชิลอยู่บนกำแพงฐานทัพนะครับแต่แล้วเนี่ยจานดาวเทียมก็จับสัญญาณอะไรบางอย่างได้ใช่แล้วครับสัญญาณที่ว่านั้นก็คือการมาของเหล่าคนโถส้วมนั่นเองครับแต่ก่อนที่เราจะไปฉากถัดไปกันเนี่ยไอจานดาวเทียมตรวจจับแบบนี้ทางฝั่งของคนโถส้วมเองก็มีเหมือนกันนะจะอยู่ใน EP ที่ 10 นะครับเราจะได้เจอคนโถส้วมตัวหนึ่งที่มีจานดาวเทียมติดอยู่บนโถส้วมพร้อมกับจอทีวีนะครับที่กำลังแจ้งเตือนการมาของเหล่าทีวีแมนนะซึ่งไอ้เจ้าหมอนี่นะครับมันสามารถตรวจจับสัญญาณการคามุยของเหล่าทีวีแมนได้เว้ยแล้วหลังจากนั้นใน EP ที่ 10 เนี่ยก็มีทีวีแมนคามุยออกมาจริงๆนะครับพร้อมกับพี่ลัดคล็อกแมนนะแล้วจากนั้นเนี่ยพี่แฮนโดลดิวแมนก็ได้กดปุ่มแจ้งเตือนนะครับแล้วสงครามก็ได้เริ่มต้นขึ้นทันที แต่ก็ยังโชคดีนะครับที่การกดปุ่มสัญญาณเตือนภัยนั้นสัญญาณมาถูกส่งไปยังพี่ไททันดริลแมนเช่นกันเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยในขณะที่ดริลแมนกำลังจะส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือไปยังพันธมิตรนะครับก็ไม่สามารถส่งไปได้นะจนกระทั่งตรงหน้าจอเนี่ยก็ขึ้นตัวหนังสือว่า Hacked by Skibidi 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 นะครับหรือก็คือณตอนนี้เนี่ยกลุ่มแฮกเกอร์หัวส้วมเหล่านั้นนะครับได้แฮกปิดสัญญาณส่งขอความช่วยเหลือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแต่ถึงงานนะครับสัญญาณเตือนภัยเนี่ยมันถูกส่งไปถึงไททันดริลแมนแล้วพี่ไททันดริลแมนจึงตัดสินใจมุดดินตรงไปยังฐานทัพอย่างเร็วที่สุดนะครับโดยที่ไททันสปิเกอร์แมนเนี่ยไม่ได้ตามมาด้วยนะครับถูกพี่ใหญ่ไททันคาเมราแมนห้ามเอาไว้นะภาพก็จะตัดมาที่ฐานทัพของเหล่าดิวแมนที่ตอนนี้เนี่ยกำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดเลือดพล่านนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าณตอนนี้เนี่ยแก๊งคนหัวส้วมได้ล้อมฐานทัพที่นี่เอาไว้หมดแล้วนะครับผมเท่านั้นยังไม่พอเนี่ยพวกมันยังมาพร้อมกับหอคอยสูงที่สามารถยิงลูกไฟกลมๆขนาดใหญ่ได้เว้ยในเวลาอันสั้นเนี่ยแนวป้องกันของฐานทัพของเหล่าดิวแมนก็ถูกพังทลายลงอย่างรวดเร็วนะครับและในฉากนี้เองเนี่ยเราก็จะได้เจอกับคนหัวส้วมเชนซอแมนเว้ยใช่แล้วครับไอ้เจ้าหมอนี่เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากเชนซอแมนชัดๆเลยนะเผื่อใครไม่รู้จักนะครับเชนซอแมนเนี่ยเป็นชื่อของอนิเมะเรื่องหนึ่งจากญี่ปุ่นนะที่มีตัวเอกชื่อเดนจิเป็นชายหนุ่มชีวิตแสนยากลำบากนะแต่ว่าเขาก็มีสัตว์เลี้ยงเป็นปีศาจชื่อป๊อตจินะครับแต่แล้วเนี่ยก็มีเหตุการณ์อะไรบางอย่างทำให้เขาได้รวมร่างกับสัตว์เลี้ยงของเขานะซึ่งเวลาพระเอกแปลงร่างเนี่ยก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลยซึ่งไอ้เจ้าคนหัวส้วมเชนซอแมนเนี่ยก็ได้เข้าต่อสู้กับพี่ลาดดริลแมนนะครับบอกได้เลยว่าตึงไม้ตึงมือจะจัดเลยนะแล้วจากนั้นเนี่ยอาเจดริลวูแมนก็ได้หันไปเห็นคนสั่งการของหอคอยยิงลูกไฟนะครับอาเจแกก็ได้พุ่งเข้าไปจัดการเจ้าคนหัวส้วมตัวนั้นตุยเย่ลงไปพร้อมกับพังหอคอยยิงลูกบอลไฟระเบิดตุ้มพังไปหนึ่งคันนะครับแต่ถึงงั้นเนี่ยกองทัพของเราคนหัวส้วมมันก็มีเยอะแยะมากมายเกินไปจนในที่สุดเนี่ยพี่ลาดดริลแมนอาเจดริลวูแมนและพี่แน่นเกราะก็ถูกล้อมไปด้วยเหล่าคนหัวส้วมนะครับซึ่งณตอนนี้เนี่ยไททันดริลแมนก็กำลังกลับมายังฐานทัพแห่งนี้ไม่รู้ว่าจะไปทันหรือเปล่านะครับจนในที่สุดเนี่ยซีรีส์ Skibidi Toilet Multiverse EP ที่ 23 ก็ได้ตัดจบลงไปแต่เพียงเท่านี้ครับส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าไททันดริลแมนน่าจะมาไม่ทันนะครับแล้วตัวละครทั้ง3ตัวนี้เนี่ยก็น่าจะไม่ตุยเย่นะน่าจะมีใครบางคนโผล่มาช่วยเอาไว้ได้นะครับซึ่งใครบางคนที่ว่านั้นอาจจะเป็นไททันทีวีแมนหรือเปล่าหรือไม่นะครับก็อาจจะเป็นไทเวเลอร์คล็อปแมนนะบุคคลลึกลับที่เคยโผล่มาแค่ EP เดียวเท่านั้นหรือไม่นะครับก็อาจจะเป็นตัวละครอื่นๆที่ไม่ปรากฏออกมาใน EP นี้ก็เป็นได้นะทั้งนี้ทั้งนั้นเราคงต้องรอติดตามกันต่อไปครับ ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับซีรีส์ Skibidi Toilet Multiverse EP ที่ 23 จาก DOM_Studio คิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยส่วนนี้ผมครับก็คงหมดไปแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ โอเค คลิปจบแล้วนะครับ แต่ผมมีเรื่องอยากจะอัปเดตนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับประเด็นดราม่าก่อนหน้านี้และคลิปผมนี่แหละปิงนะครับที่ผมได้ลงไปก่อนหน้านี้นะซึ่งผมคิดว่าสารที่ผมต้องการจะสื่อออกไปให้คนบน YouTube ได้รับทราบเนี่ยเขาน่าจะได้รับทราบกันเยอะพอสมควรแล้วนะครับยอดวิวนี่หลักแสนแล้วนะกับเรื่องดราม่าแบบนี้ก็ไม่คาดไม่ฝันว่าจะมีคนดูเยอะขนาดนี้นะครับเอาจริงเนี่ยปัญหาครั้งนี้มันค่อนข้างปัญญาอ่อนนะครับ <laughs> ปัญญาอ่อนมากแล้วก็ผมอยากจะ move on สักทีนะแล้วก็ผมจะทำการปิดคลิปนี้เอาไว้นะครับเป็นแบบส่วนตัวไม่ได้ลบทิ้งนะปิดเป็นส่วนตัวนะครับเอาไว้มาดูยามเหงาๆ <laughs> ว่าเราผ่านอะไรมาแต่ผมจะปิดเอาไว้ไม่ให้คนอื่นมาเห็นละเพราะว่ามันเป็นคลิปที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเรื่องดราม่าของตัวเองอีกด้วยนะแล้วก็อยากให้ช่องของเราเนี่ยมีแต่คลิปที่มันแบบ มอบความสุขสนุกบันเทิงเท่านั้นน่ะไม่อยากให้มีคลิปแบบนี้หรือถ้าเกิดจะมีคลิปดราม่าเนี่ยก็ขอเป็นคลิปดราม่าที่คนในคลิปมีความคิดที่ไปในทิศทางเดียวกันอย่างเช่นคลิปดราม่าคุณดาฟักบูมอย่างเงี้ยออกมา save คุณดาฟักบูมแบบนั้นผมก็ทำอยู่นะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยแฟนคลับของเขาคู่กรณีผมอ่ะก็เหมือนจะไม่หยุดนะก็ยังมาพิมพ์ถล่มผมอยู่เรื่อยๆนะครับด้วยถ้อยคำที่หยาบคายแต่ก็ช่างมันนะครับอย่างที่ผมเคยพูดไว้ในคลิปว่าเด็กก็คือเด็กนะครับช่างแม่ง <laughs> อย่าไปสนใจมันเยอะแล้วก็ขอบคุณ FC ผมมากเลยนะที่ไม่ต่อล้อต่อเถียงกับพวกหยาบโลนเหล่านั้นนะครับก็ทำให้เขารู้ว่าเราเป็น FC ที่มีการศึกษานะครับอย่าลดตัวลงไปเถียงอะไรกับบุคคลพวกนั้นปล่อยผ่านนะครับผมแล้วก็ขอบคุณนะครับที่ดูคลิปจนจบนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ